สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ ไม่ได้ลงคลิปกัน มา สี่ ห้า หก เดือนแล้วนะครับ ก็เลย พอดีวันนี้ ว่างๆนะครับ ก็เลยทำคลิป อ่าให้ เอฟ ซี ลง ให้ เอฟ ซี ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคิดถึงกันนะครับ นี่พอดีมีหลวงพ่อเอียนะครับ รุ่นสันติอ่า รุ่นปราบอริราชครับปราบอริราชอยู่สองเหรียญนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเอามา อ่าส่องให้ เอฟ ซี ดูแล้วกันนะครับ นี่ แล้วก็ช่วงนี้หลวงพ่อเอียก็มาแรงด้วยนะครับ ปีที่แล้วก็ยังยังถูกๆอยู่เลยนะครับ มาปีนี้ก็แพงมากนะครับ ผมยังตกใจเลยนะครับ ว่าราคาขึ้นมาขนาดนี้ได้ยังไงนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นปราบอริราช เมื่อก่อนเล่นกัน หลักร้อยนะครับ หลักร้อย แล้วก็สวยๆก็พันกว่าบาทแค่นั้นเองนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็น่าจะ พันต้นๆไปแล้วนะครับ พันต้นๆขึ้นไปนะครับ นี่พอดีมีสองเหรียญ เหรียญนี้ก็ เอฟ ซี ส่งมานะครับ ตัวนี้ก็ส่งมาทั้งสองนะครับ นี่ เอฟ ซี ส่งมาทั้งสองนะครับ ก็เช่าไว้นะครับ เหรียญนี้เป็นกระไหลทองนะครับ เป็นกระไหลทอง จะอยู่ในชุดกรรมการนะครับ กระไหลทอง แล้วก็เหรียญนี้ทองแดงธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะแกะ อ่า แกะ กรอบพลาสติกออกให้ดูเลยนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปมานานมากนะครับ เดี๋ยวผมแกะ ขออนุญาตแกะ แกะตัวนี้ออกนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ ไม่ได้ทำคลิปมาห้าหกเดือนนะครับ ห้าหกเดือนเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวแกะ จะได้ดูง่ายๆนะครับ ถ้าเราไม่แกะมันจะดูยากนะครับ ในกรอบพลาสติก โอเคนะครับ ทุกวันนี้หลวงพ่อเอียราคา โอ้โห ไปไกลจริงๆนะครับ ผมตามไม่ทันเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนพันกว่าบาท หลักร้อยหลักพันนะครับ เหรียญนี้นะครับ แต่ทุกวันนี้ก็พันต้นไปแล้วนะครับ ราคาขยับขึ้นทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ หลวงพ่อเอียนะครับ ถือว่าเป็นปีทองของหลวงพ่อเอียเลยนะครับ ปีที่แล้วเหรียญมังกรคู่ก็ยังอยู่ อ่า หลักพันกลางนะครับ มาปีนี้ไปหลักหมื่นแล้วนะครับ พันไปปลายหมื่นต้นนะครับ เหรียญมังกรนะครับ นี่ แล้วก็เหรียญย่อยๆก็ตามมาหมดนะครับ นี่ ปราบอริราชนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูทีละเหรียญ ดูเหรียญทองแดงก่อนแล้วกันนะครับ ดูเหรียญทองแดงก่อน นี่ เดี๋ยวซูม ซูมนิดนึงนะครับ โอเค นี่ ส่วนมากนะครับเหรียญรุ่นนี้จมูกของท่านจะจะบี้ไปนะครับ จมูกนี่จะบี้ทุกแทบทุกเหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้น่าจะเป็นมาจากบล็อกนะครับเป็นมาจากบล็อกแหละนะครับ นี่ แล้วก็จำลักษณะใบหน้าของท่านไว้ให้ดีนะครับ จำลักษณะใบหน้าของท่านแล้วก็จะมีโค้ดรุ่นนี้จะมีโค้ดตอกตรงนี้ตรงไหล่นะครับ จะเป็นโค้ดกงจักรข้างในจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ จะเป็นโค้ด จะมีโค้ดตอก ถามว่าไม่มีโค้ดตอกได้ไหมก็อาจจะเป็นอาจจะมีนะครับแต่ว่า ต้องดู อ่าอย่างอื่นพิจารณาด้วยนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นพญาครุฑแบบนี้ นี่เขียนด้านล่างไว้ปราบอริราชนะครับ ลักษณะเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราดูด้านหน้ากันนะครับ เดี๋ยว นี่ ก่อนอื่นนะครับก็จำนะครับจดจำใบหน้าเลยนะครับจดจำใบหน้าหลวงพ่อเลยนะครับ จดจำใบหน้าแล้วก็มีโค้ดตรงนี้นะครับโค้ดต้องเป็นโค้ดที่ตอกนะครับ โค้ดตอกคือตอกด้วยมือนะครับตอกปั๊มเสร็จแล้วก็มาตอกทีหลังนะครับเป็นโค้ดตอกทีหลังนะครับ ดังนั้นต้องมีร่องรอยของการตอกนะครับ พื้นเหรียญนี้ จะเป็นแค่อ่าจะจะเป็นคล้ายๆแอ่งกระทะนิดนึงนะครับพื้นเหรียญจะเป็นแอ่งกระทะนิดนึงนะครับเรียบเรียบตึงเลย ขอบเหรียญนี่ตั้งเป็นสันเลยนะครับขอบเหรียญนี่ตั้งเป็นสัน นะครับขอบเหรียญนี่ตั้งเป็นสันเลย แล้วก็ เส้นรัศมีจะมีแผ่วๆนะครับ มีแผ่วๆมาชนขอบนะครับ เส้นรัศมีนี่มีแผ่วๆมาชนขอบนะครับ จมูกของท่าน อาจะบี้เกือบเกือบทุกเหรียญนะครับ โดนมากับบล็อกทุกเหรียญเลยนะครับ จมูกของท่านนะครับจมูกนะครับ นี่ ลักษณะแบบนี้นะครับ ดวงตานี่ชัดเจนนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ เรียบตึงแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราดูด้านหลังนะครับด้านหลังก่อน นี่ ด้านหลังต้องเรียบตึงนะครับตัวหนังสือนี่ต้องคมชัดแล้วก็เส้นพวกนี้ เส้นที่กระจายกระจายนี่ต้อง ต้องคมชัดนะครับต้องคมชัดนะครับนี่ แผ่ใจต้องคมชัดพื้นเหรียญนี่เรียบตึงเลยนะครับ นี่ รูเจาะหัวเหรียญต้องปิ้นหนึ่งนะครับ รูเจาะหัวเหรียญจะปิ้นนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ลงกล้องให้ดูนะครับ มาดูดูเนื้อกระไหลทองด้วยนะครับ ดูเนื้อกระไหลทองก่อนแล้วกันนะครับ เนื้อกระไหลทองจะอยู่ในชุดอ่ากรรมการนะครับชุดกรรมการจะมีกระไหลทองกระไหลเงินนะครับ แล้วก็จะเป็น อ่าหน้าเงินนะครับหน้าเงินแล้วก็ อ่าคล้ายๆแปะเงินนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อเงินมาแปะนะครับคล้ายๆว่า กระไหลเงินหน้ากระไหลเงินนะครับหน้ากระไหลเงินนะครับ จะมีหลายหลายหลายแบบอยู่นะครับมีหลายแบบอยู่นะครับ จะเป็นกระไหลทองนะครับมีโค้ดเหมือนกันนะครับโค้ดตรงเนี้ยนะครับ มีโค้ดต่อเหมือนกันนะครับ คือต่อโค้ดอะไรเรียบร้อยแล้วก็เอาไปกระไหลนะครับเอาไปกระไหลเอาไปชุบทองแล้วกันนะครับชุบทองนะครับ ชุบทองชุบเงินนะครับ นี่จมูกก็จะแบนเหมือนกันนะครับ ที่เป็นจุดดำๆนะครับเกิดจากอ่าเก็บรักษาผิวไม่ดีนะครับ เป็นจุดดำๆหมายถึงกระไหลทองเก่าเลยนะครับกระไหลทองเก่าเดิมๆนะครับ นี่ ด้านหลังก็จะ สวยหน่อยนะครับด้านหลังไม่ไม่ไม่ ผิวไม่เปิดไม่อะไรเลยนะครับ พระน่าจะเก็บ น่าจะเก็บ หงายไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้าจะโดนอากาศโดนอะไรหน่อยนะครับโดนฝุ่นโดนอะไรเกาะ ทำให้ผิวนี่ก็เป็นรอยหน่อยนึงนะครับ ดูความคมชัดนะครับ กระไหลจะสะท้อนนะครับถ้าเป็นทองกระไหลทองแบบนี้จะ โดนแสงไฟก็จะสะท้อนนะครับ สะท้อน นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องแล้วกัน โอเค นี่นะครับดูลักษณะใบหน้า ดวงตาเนี่ยจะเป็นเม็ดเลยนะครับดวงตาเป็นเม็ดเลยนะครับเห็นไหมครับ ดวงตาของท่านเป็นเม็ดเลยนะครับ นี่ ตามพื้นเหรียญเห็นไหมครับจะเป็นคล้ายๆเส้นรัศมีวิ่งเลยนะครับ คล้ายๆเส้นรัศมีวิ่งนะครับแล้วก็ตัวตัวต่อโค้ดตรงนี้จะเป็นโค้ดตอกนะครับ จะคมชัดมากนะครับตัวตัวโค้ดตอกตรงนี้จะคมชัด ตัวนังตัวยันต่างๆเนี่ยคมชัด ขอบเหรียญจะตั้งเป็นสันเลยเห็นไหมครับตั้งเลย ตั้งเป็นสันเลยนะครับ ดูพื้นเหรียญสังเกตพื้นเหรียญจะมีเส้นรัศมีวิ่งเลยนะครับ ลักษณะแบบนี้เอาไปดูเหรียญอื่นได้หมดนะครับ ลักษณะการปั๊มนะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับขอบเหรียญจะมีเส้นรัศมีวิ่ง แล้วก็จะตั้งเป็นสันเลยนะครับนี่ เห็นไหมใกล้ๆขอบเหรียญจะมี เส้นรัศมีเลยวิ่งนะครับ ของเก๊ถอดพิมพ์ไม่ได้นะครับถอดพิมพ์ไม่ได้เลยนะครับ นี่คำว่าหลวงพ่อนะครับตัวหนังสือนี่คมชัดเลยนะครับ เห็นไหมครับตรงขอบเหรียญจะเป็นคล้ายๆแอ่งกระทะด้วยนะครับ ถ้าใครมีก็เอาเหรียญมาเหรียญเนี่ยมาเทียบเลยนะมาเทียบดูนะครับ ว่าเป็นเหมือนแบบนี้ไหมนะครับถ้าเป็นเหมือนแบบนี้ก็ โอกาสก็จะแท้แล้วล่ะนะครับ ดวงตาหลวงพ่อเนี่ยคมชัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมซูมลงอีก ซูมเยอะไปนะ โอเคเราดูด้านหลังนะครับ นี่ ที่เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับก็คมชัดนะครับคมชัดเลยนะครับ ต้องคมชัดเลยนะครับ พื้นเหรียญจะเรียบตึงเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นคล้ายๆเส้นรัศมีวิ่งนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยตามเนี้ยนะครับ จะเป็นเส้นรัศมีวิ่งไปหาขอบนะครับไปหาขอบเหรียญนะครับ เป็นเส้นเล็กๆๆนะครับเส้นรัศมีวิ่งนะครับ เกิดจากการปั๊มนะครับ ความคมชัดนะครับต้องมีนะครับ นี่ คำว่าปราบอริราชนะครับก็ ตัวหนังสือนี่คมชัดเลยนะครับแล้วก็มีเส้นรัศมีวิ่งนะแผ่กระจาย มาหาขอบนะครับ ประมาณนี้นะครับดูรูเจาะของเหรียญนะครับ ต้อง มีรอยปลิ้นออกมาเป็นธรรมชาตินะครับ แบบนี้นะครับ ปลิ้นธรรมชาตินะครับ แล้วดูขอบนะครับสุดท้ายดูขอบตัด ต้องเรียบร้อยแบบนี้นะครับขอบตัดเรียบร้อยเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ โอเคนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราดูเหรียญกระไหลทองนะครับ นี่ กระไหลทองเนี่ยอาจจะไม่คมชัด สู้นะครับเพราะว่า อ่าปั๊มมาแล้วแล้วก็เอาไปไปเคลือบเคลือบกระไหลนะครับเคลือบกระไหลทำให้ความคมชัด อ่าอาจจะหายไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยัง ก็ยังคมชัดอยู่นะครับ อย่างดวงตาของบอนะครับ นี่ เส้นหน้าพงเส้นหน้าผากของท่านนะครับดูนะครับ ก็จะจึงมีความคมชัดอยู่นะครับ ดูโค้ดนะครับ นี่ โค้ดตอกนะครับ ตัวหนังสือนะครับคมชัดนะครับ เส้นรัศมีอาจจะน้อยลงนะครับเพราะว่าโดนเคลือบไปนะครับโดนเคลือบด้วยกระไหลทองไปนะครับ กระไหลทองจะค่อนข้างหายากหน่อยนะเพราะว่าเป็นอยู่ในชุดกรรมการนะครับจะค่อนข้างที่จะหายากหน่อย ความคมชัดนะครับต้องดูนะครับ นี่ ขอบตัดนะครับ นี่ อ่าลืมดูหูเหรียญนะครับรูเจาะนี่ รูเจาะหูเหรียญนะครับ ต้องปริ้นเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับรูเจาะธรรมชาตินะครับ นี่ เดี๋ยวผมลองเทียบตัวตัดดูนะครับ ว่าตัวตัดตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางทีในรุ่นอาจจะตัวตัดคนละตัวก็ได้นะครับ เดี๋ยว ก็น่าจะตัวเดียวกันนะครับตัวตัดนะครับ โอเคนะครับก็ หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับ คนที่กำลังศึกษาใหม่นะครับ นี่นะครับได้ดูกันนะครับ ว่า น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดใจกดติดตามกันด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ